วันนี้วันดีคุณสามีจะพาไปชิมอาหารก๋วยเตี๋ยวพม่าที่พาหุรัดกันค่ะ ก็มาจอดรถที่ดีโอสยาม ถ้านั่ง MRT มาก็มาลงที่สถานีสามยอดนะคะ จากดีโอสยามเนี่ยก็เดินมาทางถนนพาหุรัดนะคะ ประมาณ 4 นาที แล้วก็เลี้ยวมาเข้าถนนจักรเพชร ซึ่งเราก็ต้องไปหาตรงวัดซิกอะค่ะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวพม่าอยู่ใกล้ๆวัดซิก เราเดินเข้ามาซอยที่อยู่ข้างๆห้างอินเดียอิมโพเรียมนะคะ ก็เดินเข้ามาในซอย ซึ่งในระหว่างในซอยเนี่ยก็จะเห็นขายของพวกอินเดีย พวกธูปเครื่องหอมต่างๆ พวงมาลัย นี่ร้านขนมหวานอินเดีย มาทีไรก็ต้องซื้อกลับบ้านไปทุกทีเลยค่ะ แต่ละอย่างทำจากน้ำตาลทั้งนั้นเลย ถึงแล้ว ถึงวัดซิกแล้ว เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวพม่าแล้วค่ะ คุณสามีคิดเมนูจากบ้านมาแล้วค่ะ เมนูยอดฮิตที่สั่งกันก็คืออั๊บเปรี้ยวค่ะ ซึ่งทำจากถั่วแช่น้ำแล้วก็เอาไปปั่น แล้วก็ทานคู่กับผักดอง อีกอันหนึ่งก็คือวันดาบู้ ก็ทำมาจากข้าวสารกับถั่ว แล้วก็สั่งของทอดมาทานเล่นด้วยค่ะ รสชาติก็เหมือนอาหารบ้านเรา มื้อนี้คุณสามีทานอยู่คนเดียวค่ะ ได้ลองทานสมใจเลยค่ะ เราก็ทานบ้างค่ะ แต่ว่าได้แต่ชิมๆ เพราะว่าไม่ชอบของเละๆเท่าไหร่ อาหารแต่ละอย่างก็น่าทานดีค่ะ แต่ถูกปากคุณสามีมากกว่า ทานจนเกลี้ยงเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปต่อของหวานกันค่ะ มีกุหลาบจามุน เราทานกันไม่ได้เยอะค่ะ เพราะเดี๋ยวเบาหวานขึ้น และเราสั่งลาสซี่มาค่ะ เย็นชื่นใจดีค่ะ ทริปนี้ก็ได้มาลองก๋วยเตี๋ยวพม่ากันค่ะ คุณสามียังไม่จบค่ะ ยังอยากทานไอศกรีมอีกค่ะ สั่งไอศกรีมพิสตาชิโอมาอีกหนึ่งแท่งค่ะ วันนี้ก็จบทริปตามหาก๋วยเตี๋ยวพม่ากันค่ะ เพื่อนๆอยากลองทานก็ตามมาเลยนะคะ